Hello everybody, welcome to game FR Legend สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม CoNela แล้ววันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูรถมอเตอร์ไซค์ในเกม fr Legend มากับเวอร์ชัน mod กันอีกแล้ว เล่นแต่เวอร์ชัน mod fr Legend ไม่เคยเล่นเวอร์ชันจริงๆสักที แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่มีคอนเทนต์ทำพอเราเข้าเกมมาทุกคนคงจะสงสัยว่า เอ้ย เดี๋ยวทำไมรถคันนี้มันไม่มีล้อ ผมจะบอกให้ว่าอันนี้มันเป็น mod รถมอเตอร์ไซค์ไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูกันก่อน นี่ตอนนี้ผมยังไม่มีมอเตอร์ไซค์เลย เดี๋ยวผมต้องไปซื้อก่อนนะครับผมนี่มากันสดๆเลย ไม่ได้มีการตรงการเตรียมอะไรเลย นี่มัน Honda Click หรือเปล่า เฮ้ย ผมว่าคลิกชัวร์แต่หน้าตามันออกจะประหลาดประหลาดนิดนึงทำไมมันมี เดี๋ยว <laughs> มันมีสเก็ตหน้าด้วยเออไม่ใช่ bumper ของ BRZ มันน่าจะเป็นโมเดลที่มอเตอร์ไซค์คันนี้เอามาทำใส่ เดี๋ยวมีคันไหนบ้างเดี๋ยวขอเลื่อนดูก่อนแล้วกัน คันต่อไป เอ้า อันนี้ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ จะบอกนะว่ามีแค่คันเดียว ผมว่าน่าจะมี2คัน3คัน มีคันเดียวจริงๆ เดี๋ยวเลื่อนดูก่อนมันมีรถเยอะ เอ้า มีแต่รถเดิมๆเลยดีกว่า น่าจะมีคันเดียวหรือเปล่า นี่ไง มีอีกคันหนึ่งโอ้โห <laughs> ทุกคนดู เครื่องยนต์วางไว้ล้อหน้า เออ ล้อหน้า <laughs> ล้อหน้าโอ้ยเฮ้ยแต่เขาทำดี ทุกคนดูโมเดลคนขับสิอ๋อยังเหมือน เฮ้ย ถามจริง เดี๋ยวเราจะขับคลิปละคันพอ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาขับคันนี้กัน ซึ่งคันนี้นี่ผมไม่รู้ว่ามันคือรถรุ่นอะไร น่าจะเป็นโนโวหรือเปล่า แต่คันนี้ผมขอไปขับเป็นHonda Click ก่อนละกัน เลื่อนกลับไปดูก่อน เพราะว่าเราจะมาเล่นทีละคัน เดี๋ยวจะมันจะไม่มีคอนเทนต์ทำเกม FR Legend อ่ะ ราคา 28,000 เอาแต่พอกดซื้อเนี่ยมันกลายเป็นทอง โอเคมา แล้วผมจะทำยังไงที่จะเอาสเก็ตหน้าออกได้วะเนี่ย เป็นไรชอบเรียกสเก็ตเนี่ยมันเรียกว่า bumper bumper นี่ไง ออกไม่ได้วะอ๋อ นี่ นี่ แล้วก็ไอ้นี่มันอยู่ตรงนี้เนี่ยไอ้ซุ้มล้อออกไป แต่มอเตอร์ไซค์เรามันไม่มีล้อนั่น เหมือนว่าเราจะต้องไปใส่ล้อเอง เดี๋ยว มันมีอะไรอยู่ท้ายๆเนี่ย มันคืออะไร เฮ้ย นี่ไง ใส่ล้อได้ เอาว่า นี่ โอเค ทำไมล้อมันเป็นสีส้มวะเนี่ย แต่ผมต้องมาเอาตัวนี้ออกก่อน อ๋อ พอเอาตัวนี้ออกแล้วล้อมันก็หาย อ๋อ นี่ไง โอเค ไฟท้ายมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ ผมจะต้องเอาไฟท้ายออกอันนี้หรือเปล่า นี่ไง เอ้ย เอาว่ะ เริ่มมีความเหมือนรถมอเตอร์ไซค์แล้วตอนนี้ แล้วล้อหน้าล่ะ นี่ไง เอ้ย เอาว่ะ ผมไม่รู้ว่ามันสามารถเปลี่ยนสีรถได้หรือเปล่า เราต้องลองดู ในส่วนของล้อรถก็ไม่น่าจะแต่งอะไรได้แล้วนะ คิดว่าน่าจะแต่งได้แค่นี้ เปลี่ยนยางสักหน่อยละกัน ใส่ยางขอบนี่ได้ปะ ไม่ได้ โอเค เฮ้ย เกมมันมีอาการกระตุกกระตุกนิดนึงนะพวกคน ก็เดี๋ยวผมจะ โอเคทำการเปลี่ยนสีรถก่อน เปลี่ยนได้ไหม เฮ้ย เปลี่ยนได้ว่ะ เอาเป็นสีอะไรดีทุกคน สีดำผมว่ามันทึบๆไปนิดนึงนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันแต่งลายได้หรือเปล่า โอ้ สีชมพูโคตรแจ่ม แต่ผมชอบสีแดง เอาจริง แต่สีแดงนี่คือมันธรรมดาไปผมว่า สีเหลือง เฮ้ย เขียวอ่อน เขียวอ่อน สีฟ้า สีฟ้าก็สวย เดี๋ยวผมขอเลือกสีแป๊บหนึ่ง เฮ้ย สีนี้ก็สวย สีลุ้ง เฮ้ย อันนี้สวยว่ะ แดงๆออกแบบว่า ไอสีเลือดหมูนิดนึง อ๋อ นี่มันเป็นแบบสีเงา เฮ้ย เข้าท่า เข้าท่า เอาสีนี้แหละ โอเค ทำไมสีรถมันเป็นสีลุงๆเนี่ย มันดูไม่มีความสมจริง ผมว่าเอาเป็นสีด้านดีกว่า สีมันค่อยแจ่ม แล้วเราค่อยมาปรับสีเอาตรงนี้ เอ้ย สีเขียว <laughs> สีชมพูเลย ผมว่าสีแดงนี่แหละ เอ้ย โอ้โห หล่อเลย เดี๋ยวผมจะลองแบบว่าใส่สติกเกอร์ดูว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่า เอาเป็นสติกเกอร์อะไรดี เฮ้ย ใส่ได้ ใส่ได้ นี่ เอาว่ะ แต่ผมว่าสติกเกอร์นี้ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ว่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนอันใหม่ก่อนละกัน นี่แหละ โคตรเท่เลยทุกคน กดไลค์คลิปนี้ผมด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ใส่อีกข้างหนึ่ง เอ้า มันไม่มาอีกข้างหนึ่งว่ะ เหมือนว่ามันจะบั๊กว่ะทุกคน โอเค งั้นใส่ทีละข้างก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่ได้ว่ะ ใส่ได้แค่ข้างเดียว โอเค งั้นใส่ <laughs> ข้างเดียวแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เพิ่มตรงข้างหน้าอีกนิดนึงแล้วกัน เอาเป็นลายการ์ตูนดีไหมมันเสียรถหมดว่ะผมว่าไม่ใช่แหละผมว่ามันโอ้โหไม่เหมือนนะไม่เข้ากันเลย ป้ายทะเบียนใส่ไม่ได้ ไปทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวขอดูเครื่องยนต์ก่อนดิ โหยังไม่ได้อัพเครื่องยนต์เลย เดี๋ยวผมจะใช้เป็นเครื่องยนต์เดิมเลยแล้วกันผมจะไม่ swap เครื่อง อัพเครื่องนี่เหมือนแบบ อย่างกับรถแข่ง โฮ้ยเดี๋ยว มีเทอร์โบด้วย อัปเกรดได้ไหม อ๋อเรายังไม่ได้ใส่ โอ้โหแบบนี้เลย แบบนี้เลย <laughs> ผมว่าเราไม่ใส่ดีกว่า โอเคเอาแบบนี้แหละทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปลองเล่นดูในโหมดออนไลน์กันสักหน่อยละกัน มาเซิร์ฟเวอร์เอเชียอันนี้มันเลือกเซิร์ฟเวอร์ auto เอง ปึ๊บคนเล่นเยอะนะดูดิ28ห้อง ห้องหนึ่งก็ประมาณเฉลี่ยก็4คนขึ้นเดี๋ยวผมจะเอาเป็นด่านคันชัย Time Attack ก่อนละกัน โอ้ ทำไมเขาสร้างห้องแล้วเขาใส่รหัสโอ้โหคนเต็ม โหคนเต็มว่ะคนเล่นเยอะ คันไซนี่ไงจอยไปเลยเอาเต็มพอดี โหเข้าไม่ได้ นี่เยอะแยะ โอเคกดเข้าไปเลยฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามันจะเป็นยังไง เอ๊ะ ได้หรือเปล่าโอ้ยนึกว่าจะไม่ได้โอเคมาแล้วแต่คันนี้มันไม่มีคนขับอ่ะทุกคน <laughs> โอ้ คันนี้มันไม่มีคนขับแล้วมันดูแบบไม่สมจริงเท่าไหร่ มาเรามาลองขับดูโอ้ยมอไซค์อย่างแรงฮะ ดูเข้าโค้งโอ้เข้าโค้งไม่มีแบบเอียงรถครับผม เนื่องจากมันเป็นโมเดลรถ4ล้อแต่มันไม่สามารถเข้าโค้งแบบเอียงได้ เห็นไหมเวลาที่รถมันเข้าโค้งมันจะมีรอยล้อรถโผล่ขึ้นมาอยู่ โอ้แต่มันก็แบบว่าก็ดีนะที่ทำได้ขนาดนี้เนี่ย อุ้ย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 แต่มันไม่ชนว่ะทุกคน มันไม่ชนว่ะ ถ้าเราไม่เอาโมเดลมอเตอร์ไซค์ไป ซนกับกำแพงเนี่ยมันก็ไม่ซนนะ เฮ้ย AE หลบหน่อยครับพี่รถผมเออจุ้ย <laughs> มอเตอร์ไซค์เกือบคว่ำ โอเคด่านนี้เรายังไม่ drift ด่านนี้เรายังไม่ drift เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเอามอเตอร์ไซค์คันนี้ไป drift ด้วยนะครับ แต่ด่านนี้เรายังไม่ drift ก่อนเราขับเล่นแบบชิวๆก่อน เฮ้ย เฮ้ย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 ว่าจะไม่ drift แล้วนะมันบังคับให้ผม drift เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> อันนั้นมันคนละรุ่นกับผมเนี่ยใช่ไหมไอ้คันสีแดงอีกคันนึงเนี่ยรุ่นเดียวกันหรือเปล่าวะอ๋อคนละรุ่น เพราะว่าอีกรุ่นนึงอ่ะมันจะมีตัวละครขับ รุ่นเรามันไม่มี นะครับมอไซค์แข่งกันฮะ มาครับ โอ้ยแรงว่ะ เบียดเบียด โอ้ยกินโค้งกินโค้ง ออกตัวแบบรอบโหดหน่อยละกัน อะไรวะเนี่ย นี่เกม fr Legend นี่มันมาถึงขั้นที่มีรถมอเตอร์ไซค์ drift แล้วเลยเนี่ย เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราต้องหาเครื่องบินมา drift บ้างละ ผมว่ามันน่าจะมีอยู่ mod รถเครื่องบิน มาเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมจะลอง drift ดูมามอไซค์ drift โอ้ <laughs> ใครไม่เคยเห็นก็มาดูนะครับผม นี่คือรถมอเตอร์ไซค์ drift บอกก็ได้คำเดียวว่า อลังการ Amazing เฮ้ย แต่ผมจะงงๆกับฟิสิกส์รถสักนิดนึงนะ เพราะว่ามันไม่คุ้นอะเวลาที่เล่นเราจะเล่นแต่ขับรถสี่ล้อ drift ใช่ไหมพอมาเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วผมงงๆกับการ drift รถสักนิดนึง เอ้ย backward ไปโชว์ให้เด็กมันดูหน่อย อย่างตึงครับ ดูเป็นไงมีฟันนะ โอ้ <laughs> มอเตอร์ไซค์ drift จริงๆมันจะมีสนาม drag ด้วยนะทุกคน มันจะมีสนาม drag สำหรับไว้แข่งมอเตอร์ไซค์ด้วย อุ้ยชนว่ะ เฮ้ยแต่รถเราไม่มีความเสียหายอะไรเลย เอ๊ะ เหมือนจะเจอคน ping อีกแล้ว เกมนี้คน ping เยอะ อย่าไปใกล้เขา เดี๋ยวมันชนกันมั่ว โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนด่านเล่นกันสักหน่อย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูสนาม mod กันสักหน่อยในด่านคันไซธรรมดา อ๋อผมนึกว่าเขาเล่น mod นะเขาไม่ได้เล่น ไหนขอดูหน่อยซิสนาม drag มันน่าจะอยู่ตรงนี้ปะ ถ้าผมจำไม่ผิด ทางนี้ทางนี้ เอ้าเดี๋ยว ไม่มีนี่หว่า ไม่มี สงสัยตัวนี้เขาไม่ได้ลง เอ้ยเดี๋ยวอะไรเฮ้ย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  ไอชิบหายนะขอเป็นอิบิสุเซอร์กิต มาดูว่ารถบอทนี่จะมีมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าไม่มีครับ มอเตอร์ไซค์นี่มันเป็นโมเดลของรถคันไหน มา บอกได้คำเดียวว่า สุดจริง มอไซค์ drift <laughs> มิติใหม่แห่งการ drift รถ เสียดายนะมันไม่มีโมเดลคนขับไม่งั้นมันจะเหมือนกว่านี้ อ๋อเอาว่ะขอตึงๆหน่อยพี่ เราต้องจี้เราต้องจี้เวลาขับกับบอทแบบนี้ต้องจี้มัน จี้เลยชนไปเลย ชน อ๋อมา ปั๊บ เฮ้ยตรงนี้เป็น จุดปราบเซียน จุดกระโดดตรงนี้ไป ขอเร็วๆเลย ปั๊บโอ้โหเต็มเต็มครับ เต็มเต็มเลยงานนี้ แล้วรถไม่เอาขาตั้งคู่ขึ้นด้วย อะไรวะเนี่ย ดิฟแบบนี้ล้อไม่หมุนดิฟแบบล้อไม่หมุนเดี๋ยวเราไปดักหน้าบอทเลยครับทุกคน มาแล้วจ้าพี่มาแล้วจ้า ไปขอสวยๆรอบนี้ อันนั้นมันรถแบบ เรียกได้ว่าเป็นรถแบบยุคในอนาคตไม่มีล้อรถบินได้ แต่เวลาที่มีควันขึ้นด้วย เอาว่าก็เล่นท่าเหมือนกันผมก็เล่นท่าได้เหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเบียดกันน้องอย่าเบียดกัน โอ้เสียจังหวะหมดเลย โอ้ย ไม่หล่อเลยว่าจะกระโดดสวยๆสักหน่อย เอ้ยแบ็ควอร์ดชนแม่งเลย เริ่มเบื่อละเริ่มเบื่อละเปลี่ยนเป็นเล่นห้องออนไลน์ดีกว่าเล่นกับบอทมันธรรมดาเกินไป นอรีพี หาเล่นด่านใหม่ๆกันบ้างเล่นแต่ด่านเดิมๆกาลาด มอเตอร์เซอร์วิส มันไม่ได้อ่านว่ากาลาดมันอ่านว่าอะไรไม่รู้เข้าห้องนานหน่อยนะเพราะว่า โมเดลรถมันค่อนข้างจะโหลดนานพอสมควร มา นอรีเพ แป๊บเอ้ยเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนมุมกล้อง drift กันสักหน่อย มั่วละมั่วละ ไอ้มุมกล้องแบบระยะไกล ช่วงแมป แต่มุมกล้องแบบนี้มัน drift แล้วมันไม่เห็นทางข้างหน้า นี่ขับแบบสมจริง <laughs> เอ้ย drift ได้เว้ย drift ได้ drift ได้ อ๋อแล้วมุมกล้องเราก็ต่ำเกินบางที เฮ้ย เกมค้างเอ้ยนึกว่าจะเด้งซะละไม่เด้งไม่เด้ง ว้า <laughs> มุมกล้องแบบเครื่องบิน drift ได้ผม drift ได้ไม่ต้องห่วง เอาเข้าป่ามัวแล้วตอนเนี้ย รถวิ่งไม่ออกรถวิ่งไม่ออก นี่แบบมุมมองสมจริงเฮ้ยเกมค้างอีกแล้ว ตกใจหมดนึกว่ารถมันจะพังไม่ใช่นึกว่าเกมมันจะพัง เล่นบอทนี่ค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะเอา ไปไม่มันดีเลยว่ะทุกคนเหมือนว่ามันจะปิงผมหรือเปล่าวะ เข้าป่าแม่งเลยเอาค้างอีกแล้ว ผมดิฟไม่ได้เลยว่ะ เปลี่ยนด่านกันสักหน่อยมันดิฟไม่ได้เลย มีอะไรอีก อันนี้ ไม่ได้ฮะอันนี้มันเป็นของรถใหญ่ ฮูด อันนี้ก็ไม่ได้ โอ้โหเดี๋ยว ถอดออกไปเลย ถอดได้แค่กระจกอย่างเดียวหรือเปล่า ท่อไงท่อ เฮ้ยมีท่อแต่ง เฮ้ยไม่บอก ใส่ท่อแต่งสักหน่อยนี่มีแค่อันเดียว ท่อ SC Project เฮ้ย ท่อยี่ห้อดังเลย โห <laughs> ท่อยาวท่อยาวแดดแดดอะไรแบบนี้ เฮ้ยมี Akrapovic ด้วย เราใส่ Akrapovic ดีกว่านี่ท่อแบรนด์ดังระดับโลก Akrapovic ท่อหายไปไหนล่ะนี่ Akrapovic ฮะ สามารถปรับ damper ความต่ำความสูงได้ไหมอันนี้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว โมเดลรถมันหาย โหลดเตี้ยโหลดเตี้ยมอไซค์ นี่ใส่โช้คโหลดเตี้ยสักหน่อย เดี๋ยวลองไปโหลดเตี้ยดูมันจะโหลดได้หรือเปล่าอันนี้เปลี่ยนได้ไหม ตัวนี้เปลี่ยนไม่ได้ฮะ ตัวนี้ล่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราขอปรับดูหน่อยปรับความต่ำความสูง นี่มันต้องปรับให้มันแบบ อันนี้มันก็พอดีแล้วนี่หว่า อันนี้ล้อยืด ไม่ได้ละได้แค่นี้ละทุกคน กับ Honda Click เรา ผมว่ามันไม่น่าใช่คลิกผมว่ามันต้องเป็นรุ่นอย่างอื่น ด้านใหม่ผมเล่นไม่ได้ว่ะไม่รู้ว่าเป็นอะไรทุกคนเวลาเข้าไปแล้วมันค้าง ขอเล่นด่านแปลกๆแล้วกัน ผมว่าคันไซ Time Attack นี่แหละเหมาะที่สุดละ เราขับมุมกล้องแบบว่าเป็นไฮไลท์หน่อย ขอมุมกล้องไฮไลท์นะพี่โว้ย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 กระตุกหนักเลย อ๋อเฮ้ยมีคนแซงเรา ขอมุมกล้องไฮไลท์อ่ะ ไม่มีว่ะ เบียดฮะเบียดฮะ เอาปะล่ะ เจอของจริงเนี่ยเป็นยังไงนี่ มอไซค์ฮะเอาแซงจังหวะนี้ รถพี่มันแรงเกินไปนะน้องเฮ้ย 8N ใครเนี่ย JZX เหรอคันเนี้ย เอ้าเสียงรถบักอีกแล้ว <laughs> เสียงหาย แล้วเกมก็ค้างรัวๆอะไรวะเนี่ยเอา เฮ้ย เดี๋ยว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  เกมกระตุกเกมกระตุกหนักเลย โอเค งั้นไม่เป็นไร คลิปนี้เอาไว้แค่นี้พอก่อนทุกคน ก็มารีวิวรถมอเตอร์ไซค์ให้ท่านผู้ชมดูคร่าวๆแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากมาย ใครที่อยากจะเล่น mod ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ description เดี๋ยวก็ไปโหลดกันตัวเองแล้วมันจะมี password ด้วย ทุกคนก็หา password ในคลิปวิดีโอที่เขาเอาลิงก์รถคันนี้มาแจก ผมจะไม่บอกนะ เพราะว่ามันต้องให้เกียรติคนที่เขาเอา mod มาแจกด้วย จะให้ผม บอกรหัสผ่านอะไรแบบนี้มันไม่ได้ โอเคทุกคน สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้พอละ เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ